ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับเรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับช่วงนี้นะครับเราจะนำเสนอครับเพราะคำถามเข้ามามากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของความไม่สมมาตรของบนใบหน้าเนื่องจากอายุนะครับเราแปรเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เรายังต้องหายใจอยู่แล้วทำให้นะครับความเสื่อมชราเนี่ยมันก็ติดตามมานะครับหลายท่านนะครับพอเริ่มเติบโตขึ้นนะครับเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆขมับตอบนะครับแก้มตอบร่องใต้ตาทำไมถึงเยอะขึ้นร่องแก้มทำไมถึงตามมาริ้วรอยบนใบหน้าก็ตามมาเฉกเช่นกันนะครับวันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องราวของ Filler สารเติมเต็มและรวมถึงโบท็อกซ์นะครับทั้งหลายทั้งมวลนี้สามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้นะครับแบบ natural มากนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าภาพนะครับในการที่เราได้แก้ไขและเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนะครับมันดูดีแบบไหนนะครับแล้วเติมเต็มแล้วมันดูเยอะไปไหมนะครับมันดูธรรมชาติไหมมาชมภาพมาชม PowerPoint ครับ
มาดูกันนะครับนะอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับซึ่งเกิดขึ้นในหลายๆคนโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับว่าหน้าดูโรยลงไปนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ชั้นไขมันมันลดตัวลงนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่า volume loss อย่างเช่นชั้นใต้ตาขมับหรือข้างแก้มนะครับอันนี้เป็นภาพที่หลังจากเติมแล้วนะครับอันนี้เป็นการเติม Filler ในส่วนต่างๆนะครับนะเราจะเห็นว่าข้างแก้มอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้คือบุบนะครับตรงนี้คือดูพอดีขึ้นนะครับตรงนี้ขมับที่ตอบนะครับอันนี้ผมปิดเลยมองไม่เห็นนะใต้ตาที่ดูอิ่มขึ้นอันนี้หน้าดูเป็นธรรมชาติขึ้นนะครับดูหายเหนื่อยหน่อยนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นลักษณะของการเติม Filler แบบ volume facelift ซึ่งไม่ได้เติมตามร่องแก้มร่องใต้ตาร่องมุมปากอย่างปกติแต่เราจะต้องเติมเพื่อ restore หรือย้อนกลับไปในส่วนที่มีความบกพร่องเหตุผลเพราะว่าไขมันของชั้นบนใบหน้าเนี่ยมันมีหลายส่วนและการเปลี่ยนแปลงในชั้นนี้บางส่วนยุบลงไปบางส่วนเพิ่มมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแก้ไขโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงธรรมชาติที่ถูกต้องหรือต้นเหตุที่เกิดขึ้นก็จะไม่ได้หน้าที่ดูสวยแบบธรรมชาติอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับนะของอันนี้ฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวาเนี่ยภายใน3 วันเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าหน้าดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะซึ่งอย่างนี้บางทีก็เราจะมาเติมร่องใต้ตาร่องแก้มอย่างเดียวบางทียังไม่ใช่คำตอบ
จริงๆประเด็นแบบนี้เหมือนกับคนที่โตขึ้นนะครับลูกส้มนะครับโหนกแก้มก็ร่วงลง
อันนี้ก็คือเป็นอย่างเงี้ยขมับบุบเข้าไปชัดเจนเลยทำให้โหนกแก้มดูชัดนะหลายคนจะกลัวว่าเอ๊ะเติมแล้วโหนกแก้มจะใหญ่ขึ้นไหมไม่ได้ใหญ่ขึ้นแต่นี่คือความอิ่มที่ดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็ เติมจมูก
เติมจมูกนิดหน่อย
ไม่ได้เติม volume แล้วเอ๊ะ volume ก็เท่าเดิมนะแต่นี่คือเติมจมูกหลังทำทันทีนะจมูกดูสวยขึ้นเหล่านี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเห็นไหมครับ
เป็นโวลุ่มเหมือนกันอันนี้หลังทำทันทีเลย
เป็นลักษณะของคนที่โหนกแก้มดูใหญ่แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ใหญ่เพราะถ้าดูอันนี้โหนกแก้มหายไปไหนนะครับจะเห็นได้ว่าเสื้อตัวเดียวกันนี่คือเกิดจากการทำทันทีนะครับขมับตรงนี้ตอบและตรงนี้ตอบเราเรียกว่าน้ำลดตอเลยผุดนะพอตรงนี้เราเติมน้ำขึ้นไปปุ๊บ โหนกแก้มที่ดูใหญ่กลายเป็นโหนกแก้มปกติจริงๆแล้วโหนกแก้มเขาไม่ได้ใหญ่แต่ตรงนี้เขาลดไปต่างหากนะว่าหลายคนพอจะเติมตรงนี้กลัวว่าโหนกแก้มใหญ่ไม่เกี่ยวจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะตรงนี้มันตอบต่างหากเลยทำให้โหนกแก้มดูใหญ่อันนี้เรามีวันนี้เรามีเคสหนึ่งนะซึ่งนี่คือก่อนนะครับนี่คือก่อนและนี่คือหลังจากการที่แก้ไขแล้วนะครับนะเพียงแค่ไม่เกิน7วันนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าหน้าที่ดูเหนื่อยฝั่งซ้ายกลายเป็นหน้าที่ดูสดใสขึ้นในฝั่งขวาแล้ววันนี้เรามีคลิปสัมภาษณ์ของเธอหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับมาให้ชมกันว่าเธอรู้สึกพึงพอใจหรือไม่อย่างไรไปติดตามชมในคลิปกันครับ
โอ้ แต่ที่สำคัญนะครับเพียงแค่3วันเองนะครับก็ดูนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตัวเขาเองหรือพี่กาก้าเนี่ยพอใจขนาดไหนนะครับเขามีการโชว์รูปของตัวเองด้วยนะนอกเหนือจากที่เราทำมาเขาโชว์ของตัวเองด้วยว่าเขาทำอะไรยังไงไปชมครับ ประเด็นสำคัญเนี่ย พี่ชื่ออะไร
อ่าฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อกาก้าค่ะ
พี่กาก้าไปทำอะไรมาบ้างหนังหน้าพี่อ่ะที่เวลาแบบว่าพี่นอนเรียกหน้าไม่ได้เนี่ยล่าสุดเนี่ยไปทำอะไรมาคะนึกได้ไหม
นึกได้ค่ะ
ค่ะทำอะไร
ถ่ายไว้ทุกช็อต
ทุกช็อตอะไรบ้าง
มีหน้าผากไล่หน้าผากนะคะริ้วรอยตรงนี้ค่ะ แล้ว
โทษนะเดี๋ยว
ก็
ออกไปข้างนอกก่อนนะทนไม่ไหว
อะไรนะคะ หัวคิ้วที่ย่นตรงนี้อะค่ะ
หัวคิ้ว ทำไมล่ะ
เพราะว่ามันเวลาเราขมวดคิ้วอย่างเงี้ยค่ะ มันจะย่นมาก ย่นชนิดแบบว่าฝังรอยลึกลงไป
เออ
ตอนนี้มัน
นี่คืออะไร
ค่ะ
ตื้นขึ้นมาค่ะ
แล้วเป็นมากี่ปีแล้ว
บทตอบ
หรอ
เท่ากับอายุค่ะ
เออนี่อ่ะ
อายุเท่าไหร่พี่
ก็เป็นนะเนี่ย
41 ขวบค่ะ
ฮะ
เต็มเลย
41ค่ะ
จริงเหรอโกหกอายุ11เหรอ
เราคิดว่าเราเท่าไหร่อะคะ50 หรอ
แต่ตอนนี้ดูเด็กลงมาคือก่อนหน้านี้ที่มาทำงานที่เนี่ย
ก่อนหน้านี้หน้าประมาณ48วัยหมดประจำเดือนเลย
จริงเหรอตายแล้ว
จริง
เมื่อก่อนเนี้ยกล้ามเนื้อกรามเยอะประสบการณ์
เรื่องจริง นี่ก็ยังไม่ออกฤทธิ์นะ
เยอะมาก
ไม่ออกฤทธิ์ใช่
นี่ยังไม่ออกฤทธิ์ต้องรอ2อาทิตย์
แต่นี่ก็ดูพี่หยิบ iPhone พี่มาดูซิว่าอดีตเนี่ยหนังหน้าพี่เป็นยังไงมั่ง
สองอาทิตย์มันจะเลย หมอสองอาทิตย์เหรอ
เพราะว่าประเด็นเนี่ยมานอนเรียกหน้าไม่เกิดจริงไหม
ยังไม่เห็น กระฟู1 เดือน
ค่ะ
อ่ะพี่ให้ดูภาพก่อนทำซิมีหนังหน้าพี่โชว์ไหม
มีค่ะ
ใช่เห็นแล้ว
อ่ะพี่เรียกสติมาซิช่วยนึกหน่อยว่าอดีตเป็นยังไง
2อาทิตย์
เพราะรู้สึกว่า
อดีตคือว่า
รูขุมขนที่หน้าดู
เออ
แล้วมันเนียนไปเลย
ยังไงมั่ง
มันช่วยเรื่องนี้ด้วยเหรอ
มันเป็นอะไรที่แบบว่า
ไหนเจอยังเจอยัง
ยังค่ะ ตอนนี้ยังไม่เจอ
ผู้ชมทางบ้านดูไปพร้อมกันนะเนี่ยว่า
เราไปเจอคลิปเนี่ย
เจ๊อะไรนะ
ขนาดใช้
กาก้า
ขนาด ขนาดใช้กล้องแบบว่าไอ้นี่แล้วใช่ไหมคะริ้วรอยมันยังมีอยู่เอารูปไหนดี
พี่กาก้าอันนี้มันเฟกเอาภาพปกติ
นี่ค่ะ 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 ภาพปกติขนาดไม่ปรับปกติมันยังมีริ้วรอยเลยนี่
โนโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่แอปแล้วก็หลอกตาชาวบ้านเอาเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงมันมีไหมเนาะ
ตอนที่จะกำลังจะฉีด Filler
ไม่มีอยู่
อ๋อ
อู้ตายแล้ว
อืม
นี่มีคนเอามาให้
ดูสิคะนี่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 
พี่
ให้เขาดูเลย
จ๋า
เป็นไปได้ยังไงเปรียบเทียบหน้าเลย หน้าตานอนเรียกไม่เกิดนะภาพขวาเนี่ยเอาหมูถือซิ ผู้ชมทางบ้านครับลองดูไปพร้อมกันนะพี่กาก้าเราไปซูมดูใกล้ๆนี่ของจริงโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแยกเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีดูโซมไอ้ดูเหนื่อยขนาดนั้น
เออนั่นไงเขามีภาพเขาด้วยไง
<laughs> ผิดพลาดผู้ชมทางบ้านดูพร้อมกันยอมรับไหมว่าหน้าตัวเอง
ไม่ใช่อ่ะ
ภาพทางซ้ายนี้เป็นภาพที่ก่อนทำนะครับดูบุญน้อยนะครับตอนนี้ดูบุญเยอะตอน
ค่ะ
ก็ไปยืนดูก็ไปยืนดู
นี้ตอนเป็นช่วงบุญหล่นทับอ้าวนะมาดูแล้วดูภาพปกติดูหน้าตัวเองนะตอนนี้
อืม
อะไรดลจิตดลใจให้ตื่นมาแล้วสวยสครานได้แบบนี้
หมอมาคลินิกค่ะ
<laughs> เขาชื่อสมาร์ทคลินิก ทำที่ไหนเนี่ยรู้หรือยัง
Festival Walk ค่ะ
Festival Walk คือสถานที่
นวมินทร์เกษตรนวมินทร์ค่ะ
พี่
ฮะ
เธอเอาเหรียญบาทหยอดปากสิ
บอก บอกแล้วอย่าพูดกับมันเยอะ
พี่
เออ
คือ
อะไรที่ไหน
คลินิกยังไม่ใช่วัด
คลินิก
สมาร์ท
สมาร์ท
ฮะ
เกษตรนวมินทร์
ผู้ชมทางบ้านดูเอา แล้วกันหนังหน้าคือใครที่มีปัญหาหนังหน้าอย่างนี้นะผู้ชมทางบ้านนอนเรียกหน้าไม่เกิดใครอยากจะดูพี่
Festival Walk ค่ะ เชิญเลยค่ะ
กาก้าเป็นไอดอลนะครับก็มาเปลี่ยนแปลงนะครับเรียกว่ามีทั้งยกช่อฟ้าใบละกามีทั้งเรื่องนะครับยกป่งยกปากมุมปากตกล่องน้ำหมากนะล่องใต้ตามีครบตามอายุ
อันนี้กี่วันอันนี้กี่วัน
อันนี้กี่วันละ
อันนี้เพิ่ง 3 วันค่ะ
3 วันก็อีก 4 วันก็เผา
3 วัน เฮ้ย
เอาไม่ใช่
สวยขึ้นกว่าเด
บอิ
มค่ะ
ฮะ ก็อยากหาพี่กาก้านะครับก็มาหาที่ไหน
Dog Society เกษตรนวมินทร์Festival Walk ค่ะ กาก้าพูดอะไรผิดคะ
นี่ได้โปรด
ไม่ อย่า
นี่ เจ้าของร้านช่วยเอาเหรียญบาทมาหยอดปากกันสิ
ไปหลายครั้งแล้วครับไม่ไปครับ
พี่ให้เงินเดือนพี่เขามั้งไหมเนี่ย ฮะ
ไม่เดือนแรกมันจะไม่ได้นะ อยู่ไม่ครบเดือนเลย
อ่ะ ช่วยบอกซิว่าไปทำหน้าที่ไหนมา
คลินิกสมาร์ทคลินิก
สมาคลินิกครับ
อยู่ที่ไหน
อ่ะตั้งสติ
อยู่ที่ Festival Walk ค่ะ
Festival Walk
เกษตรนวมินทร์ค่ะ
และใครอยากเจอพี่กาก้ามาเจอที่ไหน
ที่ Dog Society ค่ะ
ที่ไหนคะ
เกษตรนวมินทร์ Festival Walk ค่ะ
เอาใหม่สิเอาใหม่สิโอเค
อ่ะ
อย่าให้พูดเยอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวตกราวอย่าให้พูดเยอะ
อ่ะ
เก๊กสวยก่อน
อ่ะ
อ่ะ
ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ทำงานอยู่ที่ Dog Society Cafe ค่ะ
ค่ะที่ไหนคะสถาน
อ่ะ
ที่ Festival Walk
ที่
อืม
เกษตรนวมินทร์ค่ะ
นี
อ่ะมีท่าประจำตัวไหม
่ มีท่าประจำตัว
ท่าประจำตัว
เอ๊ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ท่าแบบประจำตัวสิ
อิช
แบบไหนดีคะ
อิช อ่ะ
เมื่อก่อนรอยยิ้มเมื่อกี้นี้
อาจารย์ เออ
เวลายิ้มทีตีนจะขึ้นตรงนี้เลยค่ะ
เออ
นี
ตอนนี้
่
หายไป
เลิศ
มีนิดหน่อย
ขอให้ได้
ค่ะ
ขอให้จุ๊จุ๊จุ๊
เอ้ย
นะ
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย นะครับก็เป็นความเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้พี่กาก้านะครับไม่เคยทำอะไรมากับชีวิตเลยนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีการแก้ไขปัญหานะครับบนใบหน้าในเรื่องราวของ Volume Facelift คือการใช้ Botox Filler นะครับในการเติมเต็มเล็กๆน้อยๆนะครับแบบธรรมชาติและดู natural มากๆใช่ไหมครับพี่หมอมาศ
ใช่ถูกต้องนะแล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งว่าจะสวยแบบธรรมชาติยังไงก็ต้องมีศิลปะในการที่จะดูว่าเอ๊ะตรงไหนคือจุดที่จะต้องแก้ไขหรือทำอะไรก่อนแต่ในบางครั้งนี่นะครับการทำหัตถการเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยนะครับนะมันก็สามารถที่จะย้อนคืนวัยให้ดูสวยได้แต่ในบางครั้งเมื่อมันเป็นมากขึ้นบางครั้งการทำแค่นี้อาจจะไม่เพียงพอ
ครับ
อาจจะต้องอาศัยหัตถการที่หนักมากยิ่งขึ้น
มีเคสนี้นะครับเรียกว่าเป็นเคสที่น่าสนใจอยากให้ผู้ชมทางบ้านนะครับลองตั้งใจดูนะครับเพราะประเด็นพี่เขามาจากสวิสนะครับและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอยู่ในคลิปเลยแล้วจะเห็นเลยว่าเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือนะครับจากคนวัยที่แบบ50กว่าๆเหลือ40ต้นๆเป็นไปได้ยังไงนั่งดูนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาบอกเฉลยกันว่าทำอะไรไปบ้างครับไปชมคลิปความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากพิสุ มาไกลจากสวิตเซอร์แลนด์ครับไปชมครับ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยว่างี้
เหรอ
ตอนแรกอ่ะเห็น
ตอนแรกกลัว
แล้วพอเห็นแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
เสียบเนี่ย เขาก็กลัวเหมือนกันแหละตอนแรก
อ่ะพี่สุ ยกหน้ามาใกล้ๆหน่อยขยับมาหน่อยเนี่ยคนสาวสวยนะครับเป็นคนไข้อีกท่านหนึ่งที่น่ารักมากมาจากสวิสนะครับเรามีคนไข้หลายท่านเนี่ย
คนไทยในสวิตเซอร์แลนด์
อืม
อยู่เป็นคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์นี่เยอะนะหลายคน ได้ดูใน YouTube จำได้ใช่ไหมว่ามีเยอะไหม
ใช่มีเยอะ
นี่ก็เป็นคนไทยอีกหนึ่งคนแต่วันนี้จะบอกตัวเองว่าทำไมมะรอบหน้ามาทำจมูกนะตัวเองจะสาวเลย
ค่ะ
เออ
ปีนี้อายุกี่ขวบคะ
<laughs> ปีนี้ 51
51 แล้ว
51 ขวบ
จ้า
นะมีแฟนเป็นหนุ่มสวิสนะ
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่ากลับไปเนี่ยแฟนตกใจไหมพี่ว่า
คนจะตกใจนะ
พี่เอาหน้าตัวเองมาทาบซิว่าทุกวันเป็นอย่างเงี้ย
จำหน้าตัวเองเก่าได้ไหม
จำได้ไหม
<laughs> จำได้
ลืมใช่ไหม ลืมไหม
จำได้ป่ะ
อืม
สาวขึ้นค่อนข้างเยอะเลยอ่ะนะ
ยืนยันได้ป่ะว่าหน้าตัวเองน่ะ
นี่ขนาดยังบวมอยู่นะเนี่ยอีกนิดนึง11 วันเองอ่ะน้อยมาก
ใช่ป่ะ ยืนยันนะ
วันนี้กลับไปเนี่ยเดินผ่านตม.เนี่ยไม่ผ่านแน่เลย พี่หมอมาศเขียนใบผ่านให้ยัง
เขียนแล้ว เขียนได้แล้วหน้าไม่เหมือนเดิม
อ่ะถามคุณพี่หน่อยนั่งดู YouTube มานานแค่ไหน
ดูประมาณ3 เดือน
3 เดือน
ใช่
ตอนแรกก็กลัว
ตอนแรกก็อู้ตัดสินใจเอา
ตัดสินใจอยู่นานไหม
ไหมอืม เออมันจะดีไหม เราจะเป็นยังไงบ้างตอนแรกนะคิดเยอะ
คิดเยอะ
คิดเยอะ
แล้วทำไมถึงจะคิดเยอะแล้วทำไมถึงต้องเลือกที่นี่
ก็เชฟบอกว่าไปก่อนพี่เออไปไปไปอืม
เชฟอ๋อเชฟที่ร้านอาหารที่นู่น
ใช่ ไม่ใช่ร้านนะร้านนวดน่ะวัด
อ๋อร้านนวดหัวหน้า
ใช่
บอกว่าไง
วัดโพเทอราปีเขาบอกว่าเออ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเดือนตุลาเนี่ยจะตามไปเชฟบอกว่างี้
อ่ะ อ๋อแล้วส่งพี่มาก่อน
<laughs> ต้องมาก่อน ก็จะมีตั้งหลายคนนะก็จะมาด้วย
<laughs> อ้าวแล้วตัวพี่เนี่ยที่ทำไปวันนี้ได้ส่งไลน์ส่งรูปให้เพื่อนดูบ้างยัง
ยังเลย
ยังเลย
เออ
ตายแล้วกลับไปนี่ก็คงจัดงานเลี้ยงรับมั้งเนี่ย
อืม
ฮะไม่เขาคงตกใจไงพี่สุเพราะเปลี่ยนเยอะมากเลยนะยอมรับไหมพอเห็นรูปตัวเองอย่างเงี้ยรู้สึกเปลี่ยนไหมรู้สึกเยอะมากขนาดไหน
อืม ตอนแรกเขาเคยว่าเดี๋ยวจะพนันว่าพี่สุจะไปทำไหมกล้าไปทำไหมกล้าเสียเงินไหมเขาว่างี้
อ่า อ่า
เออก็เลยว่าโอ้
อ้าวพอถามผมว่ากล้าเสียเงินไหมแล้วถามนิดนึงแล้วทำไมถึงกล้าเสียเงิน ไหนบอกมูลเหตุและความกล้าหน่อยอะไรถึงทำให้กล้าขนาดนี้
ตอนแรกว่าจะเรียนตบหน้าเชฟเขาเรียนตบหน้าไปจากกรุงเทพใช่ไหมไปตบที่นู่น
อ่า อ่า
เยอะ เยอะจริงๆ
อ่า
เออคนแก่เขาอยากจะมาตบหน้าพี่กับเชฟใช่ไหมเชฟเขาก็ว่าอุ้ยถ้าพี่สุอยากเรียนตบหน้านะพี่สุต้องไปทำหน้าก่อนไอเราก็อยากจะไปเรียนตบหน้าด้วย
อ่า อ่า เออ อ่าแต่ต้องไปทำหน้าก่อนเพราะหน้าพิสุนะมาครั้งแรกเนี่ยมันห้อยเยอะใช่ไหมพี่สุอ่า
อืม อือฮึ ใช่
ทำไมเรียนตบหน้าต้องทำหน้าก่อนนะ
หมายถึงว่าพอเรียนตบหน้าให้หน้ายกใช่ไหม
อ่ะ ใช่ให้หน้ากระชับสวยเผื่
แปลว่าหน้าเราเนี่ย
อว่า ลูกค้าเข้ามาไงลูกค้า
เออฝรั่ง
แปลว่า
เข้ามาก็ต้องมาดู
มา
แปลว่าหน้าเราอย่างเงี้ย
คนที่ว่าจะตบหน้าแล้ว
หน้าเราอย่างเงี้ยถ้าไปเรียนตบหน้าไม่ผ่านเพราะตบยังไงก็ยังไม่ขึ้น
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ป่ะหรือว่ายังไงใช่
ใช่ และก็เขาจองเยอะมากด้วยไงเขาจองเชฟ
นั่นแหละ
อ๋อ
โอ้ยวันหนึ่งเนี่ยตั้งหลายคนอย่างเงี้ย
แต่ว่าเชฟก็ต้องไปทำหน้ามาก่อนใช่ไหม
อ๋อ
เชฟยังไม่ได้ทำ
ถึงจะไปตบได้ เอาละ
แต่เชฟอยากทำใช่ไหม
เลยแต่เชฟเขาเรียนเชฟเขาไปเรียนมาก็เชฟเขาก็คุยกับคุณอยู่ตลอดนี่
เหรออุ้ยตายแล้วหลายหลายคนนะจากคนไทยในสวิตนะ
อืม
ใช่เชฟ
เยอะมาก ไหนลองเล่าความรู้สึกวันนี้11วันแล้วเป็นยังไงกับการร้อยไหมถาวร10ปีและการตัดหนังตาด้วยเล่านิดหนึ่งสิรู้สึกยังไงพี่
รู้สึกว่า เออ
เฮอยังไง
เฮ้ย ตึงหน้าตึงตึงกระชับแล้วก็
กระชับ
รู้สึกระบมนิดนึง
เออแต่เดี๋ยวจะเข้าที่เดี๋ยวทุกอย่างจะเข้าที่
อืม
แล้วความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยความเปลี่ยนขนาดเนี้ย เห็นแล้วพอมาดูรูปตัวเองรู้สึกยังไงมาดูสองภาพเนี้ย
อืม
แม่กับลูกสาวเลยนะน่ะ
ฮะ
อืม
มาดูเป็นยังไงไหนเล่า
ตกใจตกใจตอนแรก
ตกใจว่าไง
<laughs> ตกใจโอ้เออ
เออ
มัน
ยังไงต่อ
มันจะยุบไหมเนี่ยไอ้ตรงที่บวมบวมตรงนี้ว่าตอนแรก
อ่า
มันจะหายไปตามปกติ
ช่วงแรกๆใช่ไหม
ใช่
แต่พอณวันนี้รู้สึกยังไง
อืม
รูปสองรูปเนี้ย
โอเค
โอเคแล้วโอเคยังไงอ่ะรู้สึกว่า ทำดีหรือไม่ทำดี
ทำ <laughs> ตัดสินใจทำแล้วตอนแรกนะโทรมาอุ้ยจะหาเจอไหมเนี่ย
ควรทำ โอ้
ถ้าหาไม่เจอก็
ถ้าหาไม่เจอนี่เสียใจนะอุตส่าห์เสียค่าตั๋วบินมาใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่ <laughs> ถ้าหาไม่เจอก็กลับบ้านหิ้วเงินกลับบ้านแน่ๆเลยว่างี้
<laughs>
<laughs> น้องสาวว่าไหนๆก็มาแล้วทำก็ทำไปเถอะน้องสาวก็ว่างี้
เออ เออ
เลยตัดสินใจเอาทำก็ทำ
เอ๊ะทำก็ทำ
ไป ทำมาไปนอนโอนทรมานตอนแรกก็นอนแต่
ใช้ช่วงเจ็บระบมบวม
ใช่
ตึงไง
มันตึง
ตึงมาก
ก็มันดึงขนาดนั้นจะไม่เจ็บได้ไงล่ะเอามือหยิกเนื้อยังเจ็บเลย
เออ
เออ
<laughs> แล้วนี่ดึงขนาดนี้มันก็ต้องมีบ้าง ใช่ป่ะ
ใช่แต่พอมาตอนนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องบอกเลยนะว่าเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเรียกว่าโอ้โหจุดเปลี่ยนในชีวิตเลยนะ พี่ช่วยเอาหน้ามาเทียบอีกทีซิว่ายืนยันว่าใช่หน้าตัวเองจริง
ใช่
ฮะพี่สุ ใช่เปล่าเนี่ยมาเทียบเอามาเทียบตรงนี้เลยมาเทียบตรงนี้ หน้าฉันเองนะอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยแต่ไปเห็นแล้วดีใจแทนเนาะก็เปลี่ยนไปเยอะเดี๋ยวจะสวยกว่านี้อีกนะ รู้ป่ะเดี๋ยวจะสวยกว่านี้
คิดไหม คิดไหมว่าตอนดึงแล้วมันจะได้หน้าขนาดเนี้ยทำแล้วมันเคยคิดไหมหรือว่าคาดหวังว่า
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เปลี่ยนแปลงถึงขนาดนี้
ไม่เคยคิดเลยเหรอ
ใช่
แล้วตอนที่ดูแล้วคิดว่าตอนที่ดูเสร็จอะจินตนาการว่าตัวเองจะได้สักแค่ไหน
<laughs>
มีไหมหรือไม่มีเลยหรือว่าเอาวะได้แค่ไหนก็เท่านั้น
ไม่ อ่ะใช่คิดอย่างนั้น
อย่างเงี้ย
อ๋อเป็นคนทัศนคติดี
อืม
เออ
แต่ณวันนี้นะพี่สุก็เป็นสมการเชิงบวกอีกสมการหนึ่ง
อืม
ที่ใครเห็นจะรู้สึกว่า มีแรงบันดาลใจว่าไหม
ตาเปลี่ยน
อืม
จริงไหมมีแรงบันดาลใจว่าเปลี่ยนได้ขนาดเนี้ย
อืม
คืนความสุขให้กับตัวเอง <laughs> คืนความสุขให้กับตัวเอง
ขาดอย่างเดียวจมูกเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอันเนี้ยมันดูเหมือนหน้าอย่างเนี้ยมันเหมือนหน้าบวมแต่จริงไม่ได้บวมคือเราไม่มีไง
จมูกเขาน้อยมาก อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเราขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะทำตรงนี้มันหายไง
อืม
เอากระจกมาหน่อยสิหยิบกระจกมาอืม
อืม
ปีหน้านะ
เนี่ยตรงเนี้ยเลยทำให้หน้ามันเหมือน มันดูเป็น
แอปเชียร์
ตรงนี้เรากว้างไปที่ราบสูงเนินไปนิดนึงตรงเนี้ย
อืม
ใช่
อ่าก็เดี๋ยวมายกเอาปีหน้า
นะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยตรงนี้ถ้ามันมีปุ๊บเนี่ยเห็นไหมหน้ามันจะดูปกติเห็นป่ะเดี๋ยวนะดูนะอันนี้
อืม
ใช่ป่ะ นะมันต้องมีตรงนี้นิดนึงเนี่ยตรงนี้มัน
ปีหน้าปีหน้า อืม อ่ะสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับพี่สุ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณเช่นกันอีกแล้วขอบคุณมากครับพี่สุที่ให้เกียรตินะครับแล้วก็ดีใจที่จะเป็น
ค่ะ อืม
moment เป็นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตพี่สุ
อืม
นะครับกลับไปรอบนี้เชื่อไหมว่าจะมีคนทักพี่เยอะมากคิดไหม
ค่ะ อืม
เนาะ
คิดลูกค้า <laughs> ลูกค้าคงตกใจว่าเราไปทำอะไรมา
<laughs> คงตกใจนะ
ผิดคนหรือเปล่าไม่ลูกค้า
เนี่ยเออใช
สาวขึ้น
่
ถ้าลูกค้าไม่ยอมให้นวดทำไงบอกคนละคนนะ <laughs> เอาลูกสาวมานวดหรือเปล่าเราทำไงเนี่ย
<laughs> นะครับพี่สุก็เป็นคนไข้อีกคนหนึ่งแล้วถ้าใครมีโอกาสเดินทางไปสวิสนะครับก็
อืม ค่ะ
ถ้าเจอพี่สุก็ทักนะ
ค่ะ
นะครับก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับไปเรียกว่าไปหาเม็ดเงินเข้าประเทศชาติ
เออ
นะแล้วก็ขอให้พี่สุโชคดีนะครับกับการเดินทางแล้วก็เวลาผ่านปุ๊บรีบโชว์รูปด้วยนะว่าฉันไปทำอะไรมา ก่อนทำหลังทำ
เดี๋ยวไปถึงนู่นก็จะส่งไลน์มาคุยด้วย
<laughs>
เพราะว่าที่นู่นเล่นได้ที่นี่เล่นไม่ได้โทรศัพท์
อ๋อ คนละระบบกัน
ใช่
คนละระบบกัน
เราไม่ได้ซื้อไอ้นี่ใส่
อ่าโอเคโอเค
โอเคบ๊ายบายครับ
จ้าบ๊ายบายค่ะ
อืม ดูเหมือนลูกสาวเลยนะ
โอ้โห คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่โดนจิตโดนใจมาก เพราะมีเสียงเล่าขานและบอกกันว่าจากป้ากลายเป็นพี่ โอ้โห มันตอบโจทย์จริงๆนะครับในเรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เชื่อได้เลยแน่นอนนะครับพอพี่สุกลับไปถึงบ้านที่สวิตเนี่ยเชื่อได้เลยว่าคนรอบข้างพี่สุจะต้องตกใจ ใครกันนะ ใครกันหนอ เชื่อไหมว่าวันนั้นเนี่ยนะครับเป้จะต้องปริ้นรูปนะครับก่อนทำประหลังทำเพื่อให้พี่สุไปยืนยันนะครับกับเพื่อนรอบข้าง รวมถึงแฟนนะครับคุณสามีที่สวิตเลยว่านี่ตัวฉันจริงๆนะ ไม่ใช่คนอื่นนะแล้วประเด็น
อย่านึกว่ากลับประเทศไทยแล้วเปลี่ยนตัวมา
เวลาผ่านตม.ก็ต้องโชว์ให้ดูแหละ เวลาจะจ็อบพาสปอร์ตนี่ฉันค่ะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณควรจะเป็นนะครับ
เออ
เรื่องราวต่างๆ นี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์นะครับ
เมื่อกี้กี่วันนะ11 วัน 11 วันเท่านั้นนะครับ
ประมาณ 11 วันนะครับ คือเป็นเรื่องราวการตอบโจทย์จริงๆนะครับ ในสิ่งนี้นะครับที่ Smart Clinic นะครับก็ยังเรียกว่าจรรโลงสิ่งดีๆ ตรงนี้ให้กับนะแฟนคลับนะครับหรือคนไข้ที่น่ารักรวมถึงญาติสนิทมิตรสหาย เสมือนเป็นญาติง่ายๆนะครับ มาใช้บริการแล้วก็มาให้เราดูแลดีไซน์ แล้วก็ให้เราแก้ไขปัญหานะครับ เรียกว่าย้อนวัยกันอย่างเห็นๆนี่เป็นคลิปที่ตอบโจทย์นะครับ Smart Clinic มีหลากหลายการบริการนะครับ มีตั้งแต่ โอ้โหแก้ไขจากศีรษะจนปลายเท้านะครับ ตั้งแต่ปลูกถ่ายเส้นผมนะครับ มีเรื่องของการแก้ไขที่หน้าแบบชิลๆเด็กๆนะครับ รวมไปถึง advance นิดนึงนะครับ เรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งคือการย้อนวัยภายในก็เรื่องราวของฮอร์โมนและ anti aging ก็ยังเป็นกระแสที่ตอบรับได้ดีนะครับ เรามีคนไข้ที่ดูแลในเรื่องของ anti aging ฮอร์โมนเนี่ยเดือนหนึ่งเป็นร้อยนะพี่หมอมาศ
อือหือ
แล้วทำให้คนไข้เนี่ยดูดีจากภายในสู่ภายนอกนั่นเป็นประเด็นสำคัญนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องราวของการดูแลรูปหน้า ดูแลตัวนะครับ บางคนเนี่ยไขมันส่วนเกินตามร่างกายมีเยอะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหน้าท้องนะครับ นี่เป็นปัญหาที่หลายคนกังวล แล้วก็อยากแก้ไขนะครับ เรามีเรื่องรายการสลายสัดส่วนต่างๆนะครับ
อืม
เรามีเลเซอร์ที่หลากหลายมากเป็นพรีเมียมนะครับแบบว่า top ของเมืองไทยนะครับเลเซอร์ชั้นนำนะครับนำเข้าจากทวีปทางฝั่งของยุโรปอเมริกาเยอะแยะมากมายครับสมาร์ทคลินิกอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนาจากมอเกษตรมาประมาณไฟแดงที่2นะครับวิ่งมา 10 นาที หรือถ้ามาจากถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเกษตรนวมินทร์นะครับไฟแดงที่ 2 เช่นกันนะครับอยู่ประมาณตม130ตมตรงกลางถนน 130 หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับหรือผู้ชมทางบ้านบางท่านอาจจะ add ไลน์นะครับเราแชร์ location ให้ได้นะครับสะดวกสบายในการเดินทางง่ายไม่ยากและเปิด Google Map มาเลย หรือบางท่านนะครับอยากจะอัปเดตดูรายการย้อนหลังไป search ใน Google ไปพิมพ์คำว่าเป้พีระยุทธหมอมาศไม้ประเสริฐสมาร์ทคลินิกนะครับก็จะเจอเรื่องราวสมาร์ทคลินิกเยอะแยะนะครับแล้วจะลิงก์ไปที่ YouTube ไปดูย้อนหลังรายการ ไปดูย้อนหลังคลิป ไปดูย้อนหลังบทสัมภาษณ์ของคนไข้หลายต่อหลายท่านนะครับเป็นคนไข้จริงๆนะครับที่ มีความประทับใจและพูดถึง Smart Clinic เป็นเฉกเช่นไหนคุณไปเป็นเขาเรียกว่าไปกดติดตามมาดีกว่า และยังไม่พอนะครับ เรามี Instagram Facebook นะครับ จะอัปเดตเรื่องราวต่างๆ หรือว่าบางครั้งมีอะไรที่ใหม่ๆก้าวล้ำคุณไปติดตามได้ข้างล่างนี้ สิ่งที่สำคัญคุณอย่าลืมแชร์เผื่อคนอื่นด้วยของดีต้องบอกต่อครับ วันนี้นะครับรายการหมดลงแล้วเวลาหมดลงแล้วนะครับ สามารถติดตามได้ใหม่กับวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ วันนี้พี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับและเป้พีระยุทธขอลาไปเพียงนี้แล้วติดตามได้ใหม่ครับกับ Anti Aging by หมอมาศครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ